เผยภาพล่าสุด ปิ่น เก็จมณี ส่งสัญญาณแบบนี้หลังลือขาเตียงหัก เรียกได้ว่ายังคงเป็นที่จับตามองอยู่อย่างต่อเนื่องสำหรับคุณแม่ลูกสาม ปิ่น เก็จมณี พิชัยรณรงค์สงคราม ซึ่งเพิ่งจะบินลัดฟ้าไปลอนดอนอังกฤษ เพื่อแสดงความยินดีกับเจ้าสมุทรลูกชายคนเล็กหลังจบการศึกษา ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาอวดลุคสวยสับสุดแซ่บแถมยังเท่มากในชุดเสื้อเกาะอกสีดำ มีลูกเล่นตาข่ายยาวลงมาถึงหน้าท้องแบนราบ แมทเข้ากางเกงยีนขายาว ผ่านไอจีสตอรี่ เด็ดสุดตรงสาวปิ่นยังได้ส่งสัญญาณผ่านแคปชั่นสั้นๆ แต่ชัดเจนสุดๆที่เป็นสติกเกอร์ข้อความว่า Let's move on ยังคงเป็นคู่รักที่ถูกจับตาความสัมพันธ์ ท่ามกลางกระแสข่าวลือถาโถม ถูกโยงข่าวคู่รักดาราดังซุ่มเซ็นใบหย่าสำหรับนักร้องเจ้าพ่อสายแดน เจเจตรินวัฒนศิลป์กับปิ่น เก็จมณี แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้แต่อย่างใด ขณะเดียวกันโลกออนไลน์ก็ยังคงจับสังเกตกันต่อไป ซึ่งทางปิ่นเองก็ได้โพสต์ข้อความเศร้าและข้อความที่ให้กำลังใจตัวเองอยู่บ่อยๆ ท่ามกลางคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจให้เจ้าตัวอย่างมากมายเช่นกัน ซึ่งก็มีหลายประเด็นที่ทำให้ตอกย้ำข่าวลือเจและปิ่น ได้ส่งพวงหรีดไปร่วมอาลัยหลังโบชยาดาได้สูญเสียคุณแม่ โดยโบได้โพสต์ภาพเพื่อขอบคุณทั้งสองคน ซึ่งก็มีสิ่งที่สะดุดตาคนที่ได้เห็น เพราะนามสกุลของปิ่น เก็จมณีได้ถูกเปลี่ยนจากนามสกุลวัฒนศิลป์มาเป็นนามสกุลเดิมของตัวเองก่อนแต่งงาน คือพิชัยรณรงค์สงคราม ซึ่งการเปลี่ยนนามสกุลไปใช้นามสกุลเดิมของปิ่นในครั้งนี้ ยิ่งถือเป็นการตอกย้ำข่าวลือ แต่อย่างไรก็ตาม คงต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่อีกครั้ง